หัวใจสำคัญของการเทรดคือการบริหารพอร์ตให้มีกำไร สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป เอฟ บี เอส ชลบุรี มาพบกันกับบทวิเคราะห์ทองคำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ราคาทองคำณช่วงเวลานี้ยากที่จะคาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสที่จะลงไปตามเทรนขาลงอยู่ หรือจะเป็นในจุดที่ราคามีโอกาสที่จะกลับตัว ฉะนั้นการเทรดในทองคำจึงจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์เทคนิคอลเข้ามาใช้ เพื่อที่จะสามารถจบรอบทำกำไรได้ในทุกวันนะครับ เรามาดูพฤติกรรมของราคาจากเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานโค้ชได้ให้แนวทางในการเทรดทองคำในสถานะ buy นะครับ โดยการ buy แบบสั้นๆ หากท่านใดได้เทรดตามสถานะ buy บริเวณแนวรับที่โค้ชได้ให้ไว้ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ ใน time frame ใหญ่โค้ชวิเคราะห์ใน time frame เอช หนึ่ง ราคายังเป็น downtrend อยู่นะครับ ประกอบกับค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหกสอง ซึ่งบอกสถานะของราคาอยู่ในช่วงของ sideway ในการเทรดสถานะ sideway ของ time frame ใหญ่ เราก็จะเทรดในลักษณะของ swing trade นะครับ เรามาวิเคราะห์สถานะการเทรดกันใน time frame ย่อยต่อไปครับ ใน time frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมราคาใน time frame เอ็ม สิบห้า ณ เวลานี้ราคาได้มีการทำรูปแบบ Ascending Triangle ประกอบกับค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบหก ซึ่งบอกสถานะของการ sideway ซึ่งโค้ชก็จะให้สถานะการ buy และการ sell ในแนวรับแนวต้านต่างๆ ดังนี้ ในสถานะการ buy โค้ชให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด แนวรับต่อมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ และแนวรับสุดท้าย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ให้จุด stop loss ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ในสถานะการ sell โค้ชให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ แนวต้านต่อมา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก และแนวต้านสุดท้าย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ให้จุด stop loss ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง สำหรับท่านที่ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ